สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ แอดมินบ้านเนินหอม พาเที่ยวพาเล่า เสียงจริง เรื่องจริง วันนี้เรามีอีกหนึ่งเรื่องราวจากจังหวัดนครนายก ที่ชาวบ้านบันทึกภาพไว้ได้ และกำลังได้รับความสนใจในพื้นที่ มีรายงานว่าชาวบ้านเขตเทศบาลในอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก บันทึกคลิปภาพนกเงือกตัวหนึ่ง บินออกจากแนวป่าใกล้กับวัดอุดมธานีพระอารามหลวง มาหากินไข่นกที่ทำรังอยู่บนเสาไฟฟ้า บริเวณท้ายตลาดสดเทศบาลเมืองนครนายก ถนนชัยพันธ์ จากการสังเกตของชาวบ้านในพื้นที่ระบุว่า นกเงือกตัวดังกล่าว มักบินออกมาหากินไข่นกกระจอกและไข่นกเอี้ยง ซึ่งทำรังอยู่ตามเสาไฟฟ้า เมื่อกินไข่บริเวณหนึ่งหมดแล้ว จะบินไปเกาะเสาไฟต้นอื่นเพื่อหากินต่อ ในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมา พบออกมาหากินลักษณะนี้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้ง ข้อมูลจากคนในพื้นที่ยังระบุเพิ่มเติมว่า บริเวณป่าใกล้วัดอุดมธานีพระอารามหลวง มีนกเงือกอาศัยอยู่รวม สี่ ตัว แบ่งเป็นตัวผู้สองตัว และตัวเมียสองตัว ซึ่งมักพบเห็นบินหากินเป็นคู่ สำหรับนกเงือกถือเป็นนกขนาดใหญ่ มีลักษณะเด่นที่จะงอยปากหนาและมีขนาดใหญ่ และเป็นที่รู้จักในด้านพฤติกรรมการครองคู่แบบผัวเดียวเมียเดียว จึงมักถูกกล่าวถึงในฐานะสัญลักษณ์ของความรักและความซื่อสัตย์ต่อคู่ครอง เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นในช่วงใกล้วันแห่งความรัก ทำให้ชาวบ้านบางส่วนเชื่อมโยงภาพที่เห็นเข้ากับความหมายของรักแท้ตามธรรมชาติของนกเงือก นายเจริญจิตอินประโคน วินจักรยานยนต์รับจ้างในพื้นที่ให้สัมภาษณ์ว่า ชาวบ้านคุ้นเคยกับการพบเห็นนกเงือกบริเวณดังกล่าวอยู่เป็นระยะ และมองว่าเป็นภาพสะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าใกล้ชุมชน อย่างไรก็ตาม ผู้เชี่ยวชาญด้านสัตว์ป่าแนะนำให้ประชาชนหลีกเลี่ยงการรบกวนหรือเข้าใกล้สัตว์ป่า เพื่อความปลอดภัยของทั้งคนและสัตว์ นี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวจากธรรมชาติที่เกิดขึ้นใกล้ชุมชน และสะท้อนให้เห็นถึงความสมบูรณ์ของระบบนิเวศในพื้นที่ รายงานจากจังหวัดนครนายก สมบัติเนินใหม่ และรัชนนท์เนินใหม่ และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามเพจบ้านเนินหอมปราจีนบุรีไว้นะครับ จะได้ไม่ตกข่าว แล้วพบกันใหม่ในรายการ แอดมินบ้านเนินหอม พาเที่ยวพาเล่า เสียงจริง เรื่องจริง สวัสดีครับ